กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน channel NICKWIWAT R15 นะครับแต่ว่า วันนี้เราออกมาขับ Grab Food กันอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้เวลา 8:42 นาทีนะก็น่าจะถึงในเมืองประมาณ สัก 9 โมงเช้านะฮะ เดี๋ยววันนี้ออกมาตั้งแต่เช้าเลยนะดูว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะเมื่อวานเราออกมาบ่ายโมงนะครับ ก็ได้ไป181 บาทนะ วันนี้ออกมาตั้งแต่เช้าเลยนะแต่ว่าตอนเที่ยงต้องกลับมาส่งแฟนไปทำงานอีกนะฮะ ออกมาขับก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนเที่ยงก็กลับมาส่งแฟนแล้วก็กินข้าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวออกไปขับต่อจนถึงประมาณ 2 ทุ่มเนาะ เอาละตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวเมืองชลบุรีแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เวลา 9:02 นาทีนะครับ 9 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ได้งานแรกแล้วนะครับ 9:04 นาทีนะมาวิ่งได้ประมาณ2 นาทีก็งานเข้าเลยนะฮะ ตอนนี้เรามาส่ง ออเดอร์แรกแล้วนะฮะแล้วก็ งานเข้าต่อเลยนะ ตอนนี้ออเดอร์เป็นลาบปูปลาร้าเอ้ยตำปูปลาร้าจากร้านลาบบุรีรัมย์
ปลาร้าแต่เช้าเลยเนาะ
<laughs> ครับ
ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
แสดงว่าเขาเคยยินนะ
<laughs>
ถ้าเพิ่งสมัครได้ไม่กี่วันเอง
ครับ ก็ได้ไปแล้วนะออเดอร์ส้มตำปลาร้ากินกันส้มตำปลาร้ากันแต่เช้าเลยนะ ระยะทาง3 กิโลนะฮะ ก็ส่งออเดอร์ที่2เสร็จแล้วนะตอนนี้ 9:30 เท่านั้นเองนะเราได้2งานแล้วซึ่งแตกต่างกับตอนที่เรามาตอนบ่ายมากเลยนะตอนบ่ายคนมันขับเยอะแล้ว ตอนนี้ได้งานที่3แล้วนะฮะก็ไปส่งที่ร้านอะไรไม่รู้ ร้านล้างรถนะฮะ7 กิโลนะก็ค่าส่ง37 บาทนะปกติระยะทางไม่ไกลเนี่ยมันจะคิดค่าส่งที่30 บาทนะฮะ โอ้ไม่
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3.5 กิโลเมตร
ก็ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วนะฮะก็ผ่านไป1 ชั่วโมงผมจบไป3งานแล้วนะฮะรายได้ของผมก็97 บาทนะฮะ ลูกค้าให้ทิปมาด้วยนะฮะเมื่อกี้8 บาทแล้วก็ ลูกค้าคนที่2ให้ทิปมา5 บาทนะฮะก็คือเขาไม่เอาเงินทอนนั่นเองนะฮะ ก็ได้100 กว่าบาทแล้วนะวันนี้
1 hour later.
เอาละตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วนะฮะก็ได้ออเดอร์ อีกออเดอร์หนึ่งนะ เดี๋ยวไปส่งออเดอร์นี้แล้วก็ไปรับแฟนไปทำงานนะเดี๋ยวเราก็ไป กินข้าวที่ห้องกันก่อนนะเดี๋ยวเราออกมาใหม่นะ ตอนนี้เราส่งออเดอร์ เมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ได้ไป7งานนะโห7งานเลยนะ นี่ขนาดแค่ เรามาทางไหนวะ9 10 11 12 3ชั่วโมงได้7งาน โอ้ my god 3ชั่วโมงได้7งานนะถ้าออกมาแต่เช้านี่เมื่อวานผมออกมาบ่ายโมงถึง2 ทุ่มผมได้อยู่กี่งานเองอะห้างานเอง <laughs> เดี๋ยวเรากลับห้องกันก่อนนะเดี๋ยวเราออกมาขับกันใหม่นะฮะ เอาข้าวมันไก่ต้ม2ห่อครับ อะไรนะฮะกินเองครับผม <laughs> 60อ่ะครับ70นี่ครับ เอาไปกินไหม ข้าวมันหอมข้าวมันหอม โอ้งานเยอะกว่าเมื่อวานอีกเมื่อวานกูวิ่ง5 ชั่วโมงครึ่งวันนี้วิ่ง3 ชั่วโมงได้เยอะกว่าเมื่อวานอีก